ส่วนนี้อีกหนึ่งเมนูเด็ดของโรงเตี๊ยมเสือพ่นไฟนะครับ ก็คือนี่เลย เป่าปิงน้ำเต้าหู้เผือกครับ แน่ อ่ะเดี๋ยวทานให้ดูเดี๋ยวทานให้ดู หยิบเข้าไปแล้วนี่ มันเป็นอย่างนี้เนี่ยดูสิ นะครับ มีน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสแล้วก็มีน้ำแข็งใสอันเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งใสที่ไม่ใช่น้ำแข็งอย่างเดียวมันเป็นน้ำเต้าหู้ด้วย นะครับนี่ ตรงข้างบนนี่ก็จะเป็นฟองเต้าหู้ นี่ เห็นไหม น้ำเต้าหู้อย่างนี้ ข้างบนก็เป็นฟองเต้าหู้นี้ ท็อปปิ้งก็มีหลายอย่าง มีลูกเดือย มีลูกเชอรี่เล็กๆนี่ แล้วก็มีลูกอะไรเนี่ยเขาเรียกลูกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นลูกเชอรี่ อร่อยมากเลยครับ